Where are you now?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะพบกับเจแว่นนะคะ เจแว่นจะมา cast เกม Dream House Day นะ <laughs> ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องเขียนเสียงชื่อ เล่นเลยแล้วกัน โอเค ได้ยินไหม มันถามเหมือน live stream สด โอเคนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมนี้กัน โอเค สร้างใหม่เลย อืมสตาร์ทเกมเลย ก็นะคะเราจะรับบทเป็น เป็นเจ้าของบ้านหรือว่าอาเป็นคนให้เช่าบ้านนะคะ ประมาณว่าเราต้องช่วยเหลือคนคนนี้นะคะอาไม่ว่าจะช่วงต่างๆ หรือว่าช่วงทำงานช่วงวัยกลางคนช่วงเรียนหรือว่าช่วงเรื่องด้านความรักนะคะ เราก็จะเป็นคนที่มาช่วยตกแต่งบ้านของเขานะคะ ให้พวกเขามีความสุข ตามนั้นเลยความฝัน โอเคเราจะมาสร้าง จุดนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ อิน ไออันนี้แหละ <laughs> ไม่อ่านได้ไหมกลัวอ่านผิดมากเลยคนความมั่นใจต่ำ โอเค เราก็จะมาสร้างห้องน้ำมาก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่มีที่ให้เข้าห้องน้ำเนอะ แล้วก็มาสร้างห้องครัวก่อน ไปทางนี้เลย แบบเดินเข้ามานี่เจอเลย โอเค ห้องน้ำ โอเค โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะเรียน โต๊ะเรียน เขาอาจจะอยู่ในช่วงเรียนอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ ยังไม่ได้ดู คือเกมนี้จะบอกสถานะและรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าเขาอยู่ในสถานะอะไร ทำอะไร มีความรักหรือยัง อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือมีความเป็นรายละเอียดสูง สนุกจริงๆนะ พูดจริงๆว่ามันสนุกมาก โทรศัพท์ไว้ตรงนี้ โอเค มีหน้าต่าง ตกแต่ง ตกแต่งให้เสร็จ ของตรงนี้นะคะ ก็จะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆนะ จะไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ จะมีอีก มีคนคอมเมนต์บอกอยากดูหน้าเจแว่น ได้ดูหรือยัง หน้าโทรมค่ะ ชุดนักเรียน มีชุดนักเรียนอยู่เลยเห็นไหม เห็นดาวไหม นักเรียน ดูกันว่าคนคนนี้เขาทำอะไรคะ สถานะของคนคนนี้เราก็จะกดไปที่ตัวเขาเลยค่ะ เห็นไหม ทำ ทำงานเหรอ น่าจะทำงานแล้ว ตรงนี้ก็จะบอกว่าอ่าเป็นการแต่งเครื่องแต่งกายนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างนะ เราสามารถสวมใส่เพิ่มให้เขาก็ได้หรือเปลี่ยนก็ได้ค่ะ นี่ใส่ส้มหูดีไหม <laughs> ไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่ ของเดิมดีกว่า อันนี้ก็จะบอกสถานะความรักนะคะ ว่าเขาไปเดทกับใครมาไหม หรือว่าหัวใจเขาเพิ่มขนาดไหนแล้วเขาจะสามารถหาคนมาแต่งงานที่นี่ได้ค่ะ เอาผู้หญิงมาอยู่ที่นี่ได้นะ แต่งงานแล้วก็มาอยู่บ้านเดียวกัน แล้วเขาสามารถมีลูกเลี้ยงสัตว์แล้วก็แก่ได้นะคะ เกมนี้เล่นได้ยาวๆตีสองตีสามก็เล่นได้นะ เพราะเจ๋แว่นก็ลองมาแล้ว เล่นดึกมากดูตา มีความเหี่ยว ที่ตามองทางนี้ไม่ใช่อะไร มองหน้าตัวเอง ย้ายมาฝั่งนี้ก็ได้ <laughs> หน้ามีความเหลืองค่ะ หน้าม้า หน้าม้าปกปิดผม มันก็รอเช้า เราจะมาสร้างห้องอื่นให้ทุกคนอื่นมาเช่ากันนะคะ สร้างกันเลย ไว้ตรงกลางเลย ข้างล่างก่อน ย้ายมาข้างล่าง อืม สร้างห้องน้ำตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค ประตูนะครับ ให้เปิดจากข้างนอกด้วยนะ อืม โอเค คือเป็นแบบแปลนสร้างห้องน้ำตามใจฉัน ไม่สนว่าจะเป็นยังไง สร้างไปเลยค่ะ สร้างแบบตามใจ รอเราจะสามารถทำให้คนมาเช่าห้องเราได้ไหม เรามาดูกัน สร้างตรงนู้นสิ จะมาสร้าง ตู้ไว้ในห้องน้ำเหรอ โอเค โคมไฟไว้ตรงนี้ อืม อืม เจ๊แว่นเป็นคนไม่ค่อยรักษาภาพของตัวเองนะ ปล่อยไป เป็นคน เป็นสายบันเทิง สายตลกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่ะ ประมาณว่า พวกเซลล์ขายบ้านค่ะ เราจะจ้างให้เขาอะ ไปหาคนซื้อบ้านให้เรา ไอ้คนที่มาซื้อบ้านเรานะคะ เขาจะ ประมาณว่าถ้าเป็นลำดับต้นๆก็จะถูกหน่อย ราคาค่าจ้างก็จะถูกหน่อย คนก็จะเป็นคนแบบฐานันดรธรรมดานะคะ พอมี ดูสิดูสิ จะมีคนมาเช่าบ้านเราไหมคุยโทรศัพท์ ฮัลโหล อืมดูใหญ่ ใช่ไหม <laughs> สถานะก็จะบอก อ่านหนังสือแล้ว ของตรงนี้นะคะ ถ้าคนคนที่ใช้ในบ้านนะคะ ใช้บ่อยๆก็จะมีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเพิ่มสถานะต่างๆนี่กลางคืนแล้วเห็นไหม เห็นพระจันทร์ขึ้นไหมพระจันทร์ เขาได้ได้เวลาไปนอนเขาแล้ว หมุนตัว หมุนตัวปะ ต้องหมุนตัวดิ หมุนตัวก่อนเปลี่ยนชุดนอน เกมนี้แนะนำค่ะ ให้เล่นสนุกจริงๆนะคะ ก็ เดี๋ยว ลงลิงก์ไว้ให้นะ ปิดพระจันทร์เลย โอเค ไม่ต้องรู้สถานะแล้ว เขาก็นอนนะคะ เราก็รอให้มีคนมาเช่าบ้านเราตรงนี้เขาก็จะมาดูบ้านเราก่อน แล้วเขาก็จะมาบอกว่าเขาชอบหรือไม่ ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ เราก็ต้องซื้อเขามาอยู่ในบ้านเรา ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเรา ไม่ใช่เขาจ่ายให้เรา นอกจากว่าถ้าเขาชอบอ่ะ เขาจะจ่ายให้เรานะคะ ประมาณว่าเหมือนเราขายไม่ออก แล้วก็ต้องแบบลงให้ซื้อเขามาใช้ ให้ ให้เขามาใช้ห้องเรา อืม อืม นี่เขาไปเดทเห็นไหม ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เดท นี่ปาร์ตี้ เขาไปปาร์ตี้นะคะ บ้านนี้เขาไปปาร์ตี้กัน เห็นไหม เอาไม่ขึ้นแล้ว สถานะ อันนี้ปาร์ตี้ พาร์ตี้ ตรงนี้เราก็รอให้มีคนมาเช่านะคะ ก็ map ให้ประมาณนี้เห็นไหม ความกว้าง คือเขาให้ยาวกว่านี้ค่ะ เขาจะให้กว้างกว่านี้กว้างมาก เอ้ยเขา love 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 มา เดี๋ยวดูสิ มาส่อง มาส่อง เห็นไหม เขา love กับคนนี้อยู่ อืม เรามาช่วยเขาจีบกันทีหลังเลยค่ะ บางทีเขาอาจจะแบบบ้านนี้เป็นผู้หญิง บ้านนี้เป็นผู้ชาย อืม เดี๋ยว ถ้าเราวางม้านั่งแล้วเขาเกิดมาปิ๊งรักกันที่ม้านั่ง เขาอาจจะอยู่บ้านเดียวกันก็ได้ โอเค ล้างมือไม่มีอาบน้ำไม่มีชักโครกไม่ ไม่ต้องอึไม่ต้องฉี่กันเลย เดี๋ยวของจะมีอัปเกรดมาให้ด้วยนะคะ ถ้ามีคนมาเข้าบ้านหลังนี้ก็จะมีการอัปเกรด อืม ทำหน้าแปลกๆไม่ต้องคิด ไม่ <laughs> ต้องคิดอะไรมาก มาแทงตาบอด มีคนมาดูแล้วขอได้ผู้หญิงเหอะ ให้เขาจีบกัน เป็นความรักที่ อืม รักกันข้างบ้านอะไรอย่างนี้ เขาจะบอกค่ะแรงก็จะขึ้นว่าเออเขาชอบนะ ถ้าขึ้นถึงสามอันก็เป็นความโชคดีของเรา ขึ้นไหม ขึ้นค่ะ ชอบทั้งสองคนเลย อืม อุ้ยขึ้นแล้ว นี่ค่ะเราสามารถอัปเกรดของได้แล้ว นี่เราก็จะสามารถเพิ่มของอย่างเช่นอย่างนี้เป็นตู้เสื้อผ้า อ่างอาบน้ำ ชักโครก หรือว่าเครื่องซักผ้านะคะ เราจะเพิ่มชักโครกเข้าไป อ่าง อ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้า เพิ่มวิธีครั้งละสามนะ แล้วจะขึ้นบอกสถานะเห็นไหม เห็นตรงที่เป็นสามแท่งหลอดดำๆไหมคะ ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะคะ จนกว่าของจะอัปเกรดครบแล้วเขาจะให้เราใช้ได้นะคะ ก็จะเสียตังค์ในการซื้อของพวกนี้มาค่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ เราคุ้มค่ะ ถ้า ถ้าเราจะเสีย เกมนี้เล่นเรื่อยๆค่ะ มันๆลื่นๆ รายละเอียดเยอะมาก ถึงภาพจะกากนะคะ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ แล้วแต่ ถึงภาพกาก เกมนี้ทุก เกมเนี้ยทั้งค่ายเลย ทุกเกมเลย ยอมรับว่าสนุกมาก ทุกเกม ผู้หญิงแล้วกันเนาะ ผู้หญิงแล้วกัน จ่ายก็เท่ากันอยู่แล้ว แต่นักเรียนมีความดูดีกว่า ไม่เป็น อุ๊ย กดผิด เอาได้ผู้ชายมา โอ้ย ไม่เป็นไร คราวนี้ต้องเอาผู้หญิงให้ได้ อื้อหือ มือเตะแว่นลั่นนะ มือลั่น ลั่นแรงมาก โอ้ย เขาเรียกว่าโง่นะคะ เขาเรียกว่า โคตรโง่ <laughs> โคตรอภิมหาโง่ โง่ล้างบางอะ อืม เราก็จะมาสร้างให้ครบสี่หลังนะ แล้วเราก็จะมาจิ้นกันสักครู่หนึ่ง แล้วเราก็จะเลิกเล่นไปก่อนนะคะ ไม่ใช่เลิกเล่นตลอดกาลนะ ถ้ามีคนอยากให้เล่น part สองก็เล่นต่อให้ได้นะคะ โอเค ให้คนมาเช่าเลย นี่ค่ะ เขาจ่ายค่าห้องแล้ว เราจะรอคนคนนี้ที่มาซื้อห้องมาเข้านะคะ แต่เขาต้องรอเขาย้ายก่อน มีความสมจริงเกมนี้นะคะ มีความสมจริงอยู่ ยิ้มทำไม <laughs> มีความสุขค่ะ เวลาเล่นเกมนะ เราสามารถอัปเกรดให้พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านเราได้ค่ะ ก็คือเราต้องซื้อ ซื้อที่ไปเลยค่ะ คือก่อนที่เราจะซื้อได้คือเราต้องสร้างบ้านจริงๆอย่างนี้ไงเขาย้ายเข้ามาแล้วเห็นไหม โอเค เขาย้ายเข้ามาแล้ว เอา อันนี้ก็อันไหนดี อันนี้แล้วกัน ได้อะไรอ่ะ เอ้ย ได้ทรงผม ก็โอเคอยู่นะ โอเค เป็นของที่เขาจะให้ฟรีๆมาค่ะ ดูนี่ อย่างเช่นอย่างนี้นะ อืม อืม ผมเหรอ นี่ไง อืม เขาให้อันไหนมา นี่ อันนี้ โห อัพมากอ่ะ โอ้ย แต่ตะ อืม น้ำยาไม่พอ เขาเรียกว่าน้ำส้มข้างบน ข้างๆเงินนะคะ ที่จะเป็นหลอดเหมือนหลอดทดลองอะไรประบางอย่างนะคะ ก็จะขอเรียกว่าน้ำส้มกันแล้วกัน เขาใส่ชุดเหมือนกันเลยอ่ะ เขาเป็นแฝดกันแน่เลย อืม ranking เอาอันไหนดี อันที่สองก่อนแล้วกันนะคะ ของพวกนี้นะ ถ้าเราชนะหรือว่าได้อันดับดีๆนะคะ เราก็จะสามารถเพิ่มเงินให้พวกเรานะคะ แปลว่าสำหรับเออที่นี่ดีนะ แล้วก็ได้ทุนหรือไม่ใช่ทุนเดี๋ยได้รางวัลเป็นเงินหรือว่าได้น้ำยา แล้วก็หรือไม่ก็ข้างหลังน้ำยาค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ไอ้ที่มันมียี่สิบอันอะ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน เล่นมาตั้งนานไม่เคยสนใจ แต่รู้ว่ามันมีค่ามากมันหายากมาก นี่ได้แล้วชักโครกได้แล้ว รออัปเกรดให้หมดก่อน หรือใส่ให้ใส่เลยก็ได้ โอเค อืม ปัง โอ้จะใส่เลยนะห้องน้ำจะเข้ายังไง โอเค ปังแล้ว ถ้าของยิ่งเยอะห้องยิ่งสวย จะมีคนชอบเยอะมากค่ะ เครื่องซักผ้าก็ได้แล้ว เฮ้ย รอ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  รออีกอันนึง ให้เขาหิวค่ะ เขาบอกเขาหิวมาก แต่เขาก็ไปนั่งปั่นต่อ เขามานั่งอ่านหนังสือ ถ้าไม่บังเอิญจริงๆ คนในนี้เขาจะไม่รักกันนะ คือเขาต้องแบบบังเอิญมาเจอกันเป๊ะๆ เวลาเป๊ะๆ มานั่งด้วยกัน โอเค เขาหลับแล้ว อืม มีคนมาดูผู้หญิงสองคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเข้ามา ขอเพิ่มอ่างอาบน้ำก่อน เอาไว้ตรงนี้เลย อะค่ะ ผักชีโรยหน้านะ โคตรโรย วาง ตามใจฉันนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องซักผ้า ขอวางเครื่องซักผ้าก่อน ไปตรงไหนดี อืม อืม ไม่ได้ บ้านนี้ไม่ได้ วาง วางไว้ในห้องนอนเลย ดีไหม ดีค่ะ เป็นความคิดที่ดี <laughs> เป็นความคิดที่ดีมาก โอเค กล่องจะเปิด กล่องจะเปิด เปิด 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 โอเคเขาจะมาดูห้องไปเรื่อยนะคะ เขาชอบหมดเลยค่ะเขาชอบหมดเลย แต่ว่าอยู่ในระดับใช้ได้นะคะเราก็จะมาเปิดของต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมด เช่นอันนี้อ่าน้ำน้ำยาเหลือน้อย เหลือน้อยแล้วน้ำยา เขาออกอะค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกว่าจะเอาใครอยู่ในบ้านของเรานะ เกมนี้มีความสนุก ถ้าใครเคยเล่นนี่คุณต้องไม่พลาดแน่นอนนะคะ เอาคนนี้ student part time ไม่เอา เอาคนทำงานดีกว่า เราอยากให้เขาจิ้นกันเลย อยากให้เขาจิ้นกันในวัยเรียนค่ะเป็นสิ่งไม่ดีนะ เดี๋ยวเด็กเรียนไม่รู้เรื่องค่ะ การมีความรักในวัยเรียนก็เป็น ถ้าได้ดีก็ดีนะคะ แต่ถ้าได้ไม่ดีก็ ก็เสียใจด้วย เจ้าเชอรี่เหรอ หรืออ่านผิด มั้ง ไม่มั้ง เกาหัวเลย เกาหัวโชว์ เบื่อไหมเคนน่า เย่คนยายเข้ามาแล้ว โอ้ยได้ของไม่ดีอะเนี่ย โอ้ยเสียดายอะ โอเค ตรงนี้รายละเอียดก็เยอะนะคะ ถ้าสนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะ นี่เราจะบอกฤดูได้เห็นไหม ฤดูนี้เป็นฤดูหนาวหิมะตกเห็นไหมคะ เขาจะมีฤดูบอกเวลานะคะ บอกวันปีอะไร เอ่ยบอกนู่นบอกนี่เอ่ยรายละเอียดเยอะค่ะ นี่เช่นตรงนี้เห็นไหมเขาไปเดท คนนี้เขาออกไปข้างนอกค่ะ คนนี้เขาอยู่ในบ้านเขาจะไม่ขึ้นสถานะว่าออกไปไหนนะ น่าฟินมากเข้าห้องน้ำ นี่เขากลับมาแล้ว ซื้อของเข้ามาบ้านด้วย เขาไปนั่งข้างนอก เจอกันสิ เจอกัน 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 โอ้ยเขาไม่ออกมา อืม มันจับไป เขาไม่ยอมออกมา โห จะได้ จะได้ จะได้จริงๆแล้วเนี่ย ให้เขาจิ้นกันหน่อยจะได้สร้างบ้ บ้านหลังที่สี่ โอเค สร้างบ้านหลังที่สี่ก่อนเลยแล้วกัน อุ้ย นี่มีของใหม่อัปเดต อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้นะคะก็จะเป็นอัน อันพื้นที่พี่ที่สองที่เขาจะอัปเกรดมาให้เรานะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่อัปเกรดนะคะ ก็สร้างห้องไปก่อนเนาะ ห้องที่สี่ โอเค ประตูทางนี้แล้วกัน ออกแบบบ้านได้ตามใจชอบเลยค่ะ คุณจะไม่มีห้องน้ำแล้วคุณจะอึที่ไหนก็ได้นะคะ เป็นเกมแนวอิสระเสรี การสร้างบ้านของคุณ จะไม่น่าเกลียดอีกต่อ อุ๊ย ห้องน้ำสองห้องเลยเรื่องไง จะบ้าเหรอ ใครก็ไปสร้างห้องน้ำสองห้องกัน เอาเข้าไป ไม่มีประตูเลย สร้างประตู สร้างประตูตัวนี้เลย โอเค เตียง วางเตียง วาง อุปกรณ์ครัวต่างๆนะ อืม ก็สร้างแบบพื้นๆนะก่อนเนาะ ประมาณว่าของไม่เยอะ บ้านรวย อ๋อ ยังไม่ได้วางเลยอ่ะ เก้าอี้ โอเค โคมไฟ โอเค อ่ะ โทรศัพท์ ประมาณนี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวลบ แล้วก็ขายเลยค่ะ ขายไปเลย นี่ได้แล้วตู้เสื้อผ้า ใช่ปะใช่ตู้เสื้อผ้าปะ โอเควางตรงนี้ ตู้เสื้อผ้าตู้เย็น ไม่ได้อ่านชื่อเหมือนกัน เขานอนค่ะ เขายังไม่ตื่นเลยผู้หญิงที่ขี้เกียจ อย่าเอาผู้หญิงแบบนี้ทำแฟนเด็ดขาดเลยนะคะ เพื่อน เพื่อนของเจ๊แว่นก็มีคนแบบนี้ค่ะ นอน นอนดึก ตื่นสาย เขาหวังว่าเขาคงจะดูคลิปนี้อยู่ โอเค ไม่ต้องสนใจค่ะ นี่ได้อ๋อแรงแรงจากอันดับแล้ว ดูซิว่าเราอยู่อันดับที่สี่เหรอ ได้เงินเท่าไหร่อ่ะ ไม่มีรางวัลให้เหรอ โอ้ย มี มี มีให้ มีให้ เห็นไหม น้ำยา น้ำส้มขึ้น อืม ผู้หญิงไม่ชอบที่นี่เหรอ กูก็ชอบนะ ก็ดี ดูตาสิ มีจมูกด้วย สายบันเทิงค่ะ ตลก เฮฮา ปาร์ตี้ ใครอยากเล่น ไฮ ดอท ไอ โอ อ่ะ ทักเจแว่นมาเลยนะ เจแว่นพร้อมเล่นตลอดนะคะ แล้วก็ Minecraft ก็พร้อมนะ อ่า Hide and Block ก็เล่นค่ะ เล่นหลายเกมนะที่เป็นเกมออนไลน์ ผู้หญิงค่ะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องพูดมากทำเพลง เพราะว่าทรัพยากรผู้หญิงเรามีน้อยมากนะคะ แล้วก็รอให้ผู้หญิงคนนั้นเขาย้ายเข้ามานะ Dora โอเค คนนี้เป็นพวกเซลล์ขายของให้พวกเรา ขายของให้ให้เจแว่นนะคะ เขามาเจอกันบ้างสิ อันนี้ก็ เป็นความคิดเห็นนะคะ ของว่าเขาชอบไหม เออ ที่นี่มีความสุขดีไหมนะคะ อืม จิ้นกันหน่อยสิ รอให้คนนี้เขาเข้ามาในบ้านก่อนนะคะ อืม เจแว่นไม่อาบน้ำ เน่าแล้ว โอเค เขาย้ายเข้ามาแล้ว เขาไปเดทนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาไปเดท คนนี้เขาไปไหนอ่ะ คนนี้บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ ยังอยู่ในบ้าน คนนี้เขาไปเดทค่ะ คนนี้เข้าไปข้างนอก อ๋อ เดทเหมือนกันนี่ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าเขาไม่จีบกันหรือจะรออีกสักห้านาทีดีไหม อีกห้านาทีก็ได้นะ นี่เขามีความรัก เราจะไม่ให้เธอยุ่งกันหรอก เขาจะให้เธอกินกันเองนั่นแหละ เห็นไหมหัวใจครึ่งดวง เขาออกมาแล้ว ผู้หญิงออกมาสิ ผู้หญิง คุณออกมา คุณออกมา ออกมา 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 เฮ้ย เธอไม่ออกมา ทำไม ทำไมเธอไม่ออกมา อุตส่าห์เรียกผู้หญิงมาแล้วเนี่ย แต่เธอก็ไม่ออกมา เธอใจร้ายมาก วันนี้มันเป็นวันหยุดใช่ปะ วีคเอนด์ โอเค ถ้าคือ ถ้าเกิดวันนี้เธอยังไม่จิ้นกัน ฉันก็ไม่รู้ฉันจะทำยังไง สร้างมันอย่างนี้เลย เอ้า หน้าบ้านผู้หญิงเลยอะ ออกมามันจะยังไงแล้ว ทุบมันทิ้งเลยอะ เผื่อมันต้องมีซัมติงบางอย่างเผื่อมันจะทำได้ โอเค อืม ทุบทิ้ง บายหนึ่ง บายหนึ่งยี่สิบ เวลาหนึ่งวิประมาณสิบนาทีค่ะในเกม อัปเกรดได้ไหม เรียกคนอะไรอย่างเงี้ย โอเค อัพได้ กดที่ของสามารถอัปเกรดของได้นะคะ ไม่พอก็ไม่พอสิ โอเค งั้นวันนี้ก็ต้องพอไปแค่นี้ก่อนนะคะ ประมาณเล่นมาได้ยี่สิบห้านาทีแล้วนะ เกือบจะครึ่งชั่วโมงอะ ก็วันนี้ขอลาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ